อย่าพูดสิ พูดสิ ไปเบาๆเบาๆเบาๆเสียงอะไรอ่ะ ป๊าป๊ามายังป๊าป๊ามายัง เฮ้ยยังไม่มา ยังไม่มาเลย เฮ้ยป๊าป๊าปิดประตูแล้ว ว้าย ว้าย ห้ามฮัดชิวนะห้ามฮัดชิว ห้ามฮัดชิวเดี๋ยวป๊าป๊ารู้ ป๊าจะมาแล้ว เสียงป๊าป๊าปิดประตูรถไง มาแล้ว ป๊าเข้ามาแล้ว ป๊าเข้ามาแล้ว ป๊ามาแล้ว
อ้าว
มายัง
หายไปไหนกันอีกแล้ว
อยู่ไหนอะ
หายไปอีกแล้วแอบป๊าสิ แอบที่ไหนฮะ แอบที่ไหน หายไปไหนกันหมดอีกแล้ว เจอจุกกี้เลย ไหนกันเนี่ย เอ๊ะ ตะกี้อะไรอ่ะ
มา
ตะกี้อะไรอ่ะ
ทำเสียง
เอ๊ะตะกี้อะไรอ่ะ ตะกี้อะไรโผล่มา นี่โผล่มา อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
ป๊าป๊ามายัง
เสียงอะไรอ่ะกระรอกเหรอ
กระรอกเหรอ
เด็กก็อยู่ไหน
เดี๋ยวไปดูแล้ว
เด็กก็อยู่ไหนอยู่หลังผ้าม่านหรือเปล่า หลังผ้าม่านหรือเปล่า มาอีกแล้ว
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
มาอีกแล้ว
เบา
อยู่ห้องครัวเปล่า อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน
จะมาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ อยู่หลังผ้าม่านแน่เลย ไม่อยู่ ไม่อยู่ อยู่ไหนนะ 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 หาไม่เจอเลยอยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจออยู่ไหน เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
อยู่หลังบ่อ หลังบ่อไม่เห็นมีเลย เฮ้ย จ้าเอ๋
กรีดเลย ทำไมทำตัวตกใจขนาดนั้นล่ะ
มาเลยมาหาป๋า
ทำไมอ่ะ ทำไมลูกตกใจ
อินไงอิน
ไม่เป็นไรโอ้ โอ้ โอ้
มา
เมื่อกี้เธอทำอะไร
แล้วไปแล้ว
ฮะ เมื่อกี้เธอทำอะไร ฮะ
อะไร
เมื่อกี้เธอจะเอแรงเหรอ
ปิกาบู
ลูกตกใจหน้าเบี้ยวเลยแก
ปิกาบู
ดูดิ หน้าเบ้เลย
ไม่ตกใจ ปิกาบู
ไม่เป็นไรโอ้
อินจัดและดีจัดเกิน
โอ้ดู หน้าเบ้เลยนี่ไงมีผลงานอะไรจะโชว์ป๊าป๊า
อะไรอ่ะ
วันนี้มีอะไร
ปลาหมึกอยู่ข้างในปอกเหมือนเค้กเลย
โอ้
ปลาหมึกอยู่ข้างในครับ
โอ้